แล้วกินแค่นี้ก็ไม่อิ่มหรอก เหลือไม่กี่เหลี่ยเอง ค่าห้องก็ยังไม่ได้จ่าย ยอดติดลบอีกแล้ว เออ ชีวิต ฝนก็ตกอีก โอ้ยช่วยจริง ๆ เอ๊ะ ขบวนนี้ไปเชียงใหม่หรือเปล่า
เนี่ยพี่ครับขบวนนี้ไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ นี่ไปอุดรครับคุณขึ้นผิด
ต้องลงสถานีหน้าครับ แล้ววันนี้ยังมีขบวนไปเชียงใหม่
<sighs>
ฮัลโหลนะ เก้าสิบ บาท ขอบคุณครับ เก้าสิบ บวกเมื่อวานอีก ยี่สิบ ก็ ร้อยสิบ เก็บต่อไปอีกหน่อยเดียวเองจะได้เริ่มซัก
ไม่มีบ้านนะครับ เดินไปเรื่อยๆแบบนี้มาหลายปีแล้ว มีเสื้อผ้าไม่กี่ชุดกับกระเป๋าใบเดียว หนาวก็ต้องก่อไฟ เอาอุ่นๆอย่างนี้แหละ คืนไหนฝนตกก็เปียกทั้งตัว พอเช้าก็ตากให้แห้งแล้วขวดได้เท่านี้เองเหรอครับ ได้แค่นี้เหรอครับ ราคาวันนี้ไม่ค่อยดี เอาไว้ก่อน ขอบคุณครับ รวมๆแล้วก็หลายร้อยอยู่เหมือนกัน เอาล่ะ ลองเสี่ยงดูหน่อย กดซื้อไปเลยชิปเอ็กยานแม่กำลังคุ้ง โอ้โห กำไรเกือบเท่าตัว หมดตัวเพราะเหลี่ยมีม พังจนไม่เหลืออะไร เลยลองหันมาเรียนเขียนโปรแกรม ลองดูว่ามันจะพาไปได้ไกลแค่ไหน ไม่มีคอม ก็ฝึกที่ร้านเน็ตนี่แหละ เสียแค่ชั่วโมงละยี่สิบ แต่ได้ความรู้ สวัสดีครับ ผมโคจินดาโย เจ้าของแบรนด์บัมบูบริวแก้วกาแฟ
พับได้จากไม้ไผ่ใช้ซ้ำได้
วันนี้ผมขอเสนอขายหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แลกกับเงินลงทุน หนึ่งล้านบาท
ครับสินค้าประหยัดรัก
แผนธุรกิจครับ ตลาดกำลังโตเร็วมาก ฟังดูน่าสนใจนะ ลองเดินต่อกันครับ ตกลงครับ ผมร่วมลงทุน ขอบคุณมากครับ นี่คือทีมเริ่มต้นของเรา สี่ คนพร้อมลุยแล้วครับ
เปิดบริษัทเองมาได้ ห้า ปี คิดว่าทุกอย่างจะไปได้สวย แต่สุดท้ายเจอลมพายุหนักจนยืนไม่อยู่ หนี้สินกองเต็มโต๊ะ ต้องประกาศปิดกิจการ ที่ผมทำพังไม่เป็นท่า เงินก่อนสุดท้ายเหลือแค่นี้เอง แต่ผมไม่อยากจบอยู่ตรงนี้ ผมเลือกจะ all in กับหุ้นอีกครั้ง กดซื้อแล้ว ครั้งนี้จะทำให้เต็มที่โอ้ยตกกันทั้งกระดานเลยว่ะ แดงเต็มจอแบบนี้ต้องหางานทำแล้ว ไปแม็กก่อนแล้วกันพี่ครับ ที่นี่รับสมัครงานอยู่ไหมครับ
ค่ะ รับค่ะกรอบใบนี้เรา
หืมอะไรเนี่ย โอ้ย หุ่นมันเด้งร้อยเท่า พอแล้ว ลาออกแล้วพี่ ผมขอลาออกเลยนะครับ
ฮะ ตอนนี้เลยเหรอ
ครับ ผมได้กำไรชีวิตแล้ว เอ่อ โอเค ขอบคุณครับ